ที่จริงน่าจะ
สวัสดีค่ะ สอนร้องสอนรำคือเก่าล่ะพี่น้อง พาลูกมาแม่กับ
เออเออเออหนูจะกินอยู่
ห้องนั้นตอนตอนตอน
อาหารช่วงคือช่วงสี่
เอา บอกบอกมาก่อน บอกมาก่อนก่อนสิสวดนะ แม่นบ่
พี่ท็อปจ๋าอันลาต้องบอกว่าจังไดจ้ะอัน อันพระใบมานี่ ถ้าเป็นจังซี่สุร่วมหัวกันหลอกกู
ศูนย์ต้นศูนย์ขึ้นแล้วก็โศก
ให้มัน
อ่าอันนี้เป็นของ เป็นแบบเนาะ
จ้ะ
ไอ้ที่เป็นพิมพ์ให้
จ้ะ
ตัวว่าพอตรงนี้บอกได้แบบใดแบบใด มันเป็นการแบบว่าสร้างบทขึ้นมาใหม่เนี่ย
อันว่าความฮักนี้ มันยากที่ทำใจ พี่เอ๋ย
พี่เอ๋ย พี่เอ๋ย อันว่าความหักนี้
อันว่าความฮักนี้ฮักนี้
อันว่าความหัก อันว่าความหักนี้ อันว่าความหักนี้
ฮักนี้
หักนี้ หักนี้
มันยากสิทำใจ มันยากสิทำใจ
มันยากมันยาก
มันยาก มันยากต่อกันเลยลูก
มัน
มันยาก
มัน
มันยาก มันยาก
สิทำใจ
มันยาก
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 สิทำใจ
มันมันยากสิทำใจ
พี่สิไลพี่สิไลเมียหนี จากกัน สัมพันธ์มา พี่สิไลเมียหนี จากกันสัมพันธ์มา พี่สิไลเมียหนี
เมียหนี
พี่สิไลเมียหนี จากกันสัมพันธ์มา
พี่สิไลเมียหนีเมียหนี
เมียหนี
เมียหนี
พี่สิไลเมียหนี
เมียหนี
เมียหนี
เมียหนี เมียหนี
เมียหนี ต่อจากกันสัมพันธ์มา
จากกันสัมพันธ์มา พี่สิไล
เมียหนี จากกันสัมพันธ์มา โซสิวางคือ โซสิวางคือบ่เบา ให้น้องเยาได้รู้เรื่อง ได้รู้เรื่อง ได้รู้เรื่อง
โซสิวางคือบ่เว้า
โซสิวางคือบ่เว้า ให้น้องเยา
คือบ่เว้า
ให้น้องเยาได้หูเรื่องได้หูเรื่อง
ให้น้องเยา ได้ฮู้เรื
เรื่
อง
องได้รู้เรื่อง
ได้รู้
หูเรื่องกับรู้เรื่องเนี่ยอันใดมันสาระสะดวกกว่ากันหูเนี่ยเนาะเอาหูได้อลูก
ได้ฮู้เรื่อง
ได้หูเรื่อง
ได้ฮู้
เรื่องได้หูเรื่อง
เพราะว่าหนูคุยกับน้องฟีนะครับถามน้อง ว่า
ปีปีมาเครื่องอีน้องอันใด แท้พี่บ่จา ปีมาเครื่องอีน้อง
อัน
ใดแท้พี่บ่จา ให้เมีย สิให้เมียปวงบา โอเคลูกโอเค
สิให้เมีย
สิให้เมียปวงบา
สิให้เมียสิให้เมียปวงบา สิให้เมียสิให้เมียปวงบา สิให้เมียปวงบา
สิให้เมียปวงบา ให้หำนอนน้ำเมื่อ
สิให้เมียปวงบา
ให้หำให้หำ
ให้หำ
ได้นำต่อเลยได้อลูก
ได้นำ
สิให้เมียปวงบา ให้หำได้นำเมื่อ สิให้เมียปวงบาให้หำได้นำหา พี่นี่มานำเขา สร้างบ่สงสารบ้าง พี่นี่มานำเขา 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 สร้างบ่
เขา
เขา เขา
เขา
เขา
เขา เขา เขา
พี่นี่มานำเขา พี่นี่มานำเขาเฮ็ดปากจูๆพี่นี่มานำเขา
พี่นี่มานำเขา
อืม พี่นี่มานำเขาใส่ละใส่ละ
พี่นี่มานำเขา
พี่นี่มานำเขา สร้างบ่สงสารบ้าง
พี่นี่มานำเขา
สร้างบ่สงสาร
สร้างบ่สงสาร บ้าง
บ้าง อืม
สร้างบ่สงสาร บ้าง
สร้างบ่สงสารบ้าง
สาร สาร
สร้างบ่สงสารบ้าง
สาร บ้าง สาร สารบ้าง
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 พี่นี่มานำเขา สร้างบ่สงสารบ้าง
พี่นี่มานำเขา นำเขา
เขา นำเขา
พี่นี่มานำเขา
นำเขา สร้างต่อเลยนะลูก
นำเขา
สร้างบ่สงสารบ้าง
สร้างบ่สงสาร บ้าง สร้างบ่สงสารบ้าง
คือคือสามี ผัวแก้ว
คืนมาสาบอกมันเป็นคืนบ่แม่ คืนมาสาพวก
เออ แม่นแม่น สร้างบ่สงสารบ้าง
สร้างบ่สงสาร
คืนมาสาผัวน้อง
คืนมาสาผัวน้อง
ผัวน้อง
ผัวน้อง ผัวน้อง
ผัวน้องผัวน้อง
ผัวน้อง
คืนมาสาผัวน้อง
คืนมาสาผัวน้อง
เดี๋ยวจะเอาเสียงได้ดีป่ะ เดี๋ยวแม่ลองมามึง
คืนมาสาผัวแก้วแก้วแม่ แก้ว
คืนมาสาผัวแก้ว
คืนมาสา
คืนมาสาผัวแก้ว
ผัวแก้ว
คืนคืนมาสาผัวแก้ว
แก้ว
คืนมาสาผัวแก้ว
คืนมาสาผัวแก้วผัว
คืนมาสาผัวแก้ว บ่ถือสาโลความเก่า คืนมาสาผัวแก้วน้อง
บ่ถือ
คืนมาสาผัวแก้ว
ผัวแก้ว
คืนมาสาผัวแก้วน้องบ่ถือสาดอกน้องบ่ถือสาดอกคืนมาสาผัวแก้วน้องบ่ถือสาดอกคือบ่คองแต่ว่า คืนมาสาผัวแก้ว คืนมาสาผัวแก้ว
น้องบ่ถือดอก
น้องบ่ถือ
ดอก
น้องบ่ถือ น้องบ่ถือน้องความเออแม่นละ คืนมาสาผัวแก้วน้องบ่ถือน้องความเก่าสิลงเลยเด้นี่ คืนมาสาผัวแก้วน้องบ่ถือน้องความเก่า
คืนมาสาผัวแก้
ผัวแก้วน้องบ่ถือนอความน้องบ่ถือดอกความเก่านอความเก่าก็ได้ดอกความเก่าก็ได้
วน้องบ่ถือดอก น้องบ่ถือน้องบ่ถือนอความนอความ
คืนมาสาผัวแก้วน้องบ่ถือนอความเก่า
คืนมาสาผัวแก้วน้องบ่ถือดอกความ
น้องบ่ถือนอความเก่า
น้องบ่ถือนอความเก่า
นอความเก่า
นอความความ
นอความเก่า
นอความ
ความ เก่าต่อ
ความเก่า
นอความเก่าเก่า
นอความเก่า
นอความเก่า
นอความเก่านอความเก่านอความเก่า
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันค่ะ